ผลงานเด่นของอำเภอสิรินธร ขอนำเสนอผลงานการประชาสัมพันธ์การหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร หนึ่ง มีการประชุมชี้แจงการป้องกันและเฝ้าระวังการเผาเศษซากพืชและเศษวัสดุการเกษตรในพื้นที่การเกษตร สอง มีการวิเคราะห์ข้อมูลครัวเรือนเกษตรกรและพื้นที่เก็บเกี่ยวรายเดือน แยกเป็นรายอำเภอและรายตำบลเพื่อเตรียมการเฝ้าระวังก่อนเกิดจุดความร้อน สาม กำหนดพื้นที่ที่มีโอกาสเผา โดยนำข้อมูลมาจัดทำแผนบริหารความเสี่ยง วิเคราะห์เชื่อมโยงกับข้อมูลจุดความร้อนสะสมย้อนหลัง หนึ่งถึงสาม ปี สี่ มีการจัดตั้งคณะกรรมการป้องกันและเฝ้าระวังการเผาเศษซากพืชและเศษวัสดุการเกษตรในพื้นที่การเกษตร และชุดปฏิบัติงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรม ห้า จัดทำแผนบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หก ชุดปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาเผาในพื้นที่การเกษตรระดับอำเภอและระดับตำบล ดำเนินการประชาสัมพันธ์แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรตามแผนบริหารความเสี่ยง ชี้แจงผลกระทบด้านต่างๆ นำเสนอแนวทางการบริหารจัดการและเพิ่มมูลค่าเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร รวมทั้งชี้แจงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ผ่านหอกระจายข่าวในชุมชนวิทยุชุมชน เวทีต่างๆ และการประชาคมการขึ้นทะเบียนต่อปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เจ็ด จัดอบรมกิจกรรมส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อสร้างการรับรู้ถึงผลกระทบของการเผาในพื้นที่การเกษตร และส่งเสริมการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการจัดกิจกรรมสาธิตการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า แปด บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือทำ เอ็ม โอ ยู หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ตำบลนำร่อง ปลอดการเผาในพื้นที่การเกษตร เก้า ดำเนินการผ่านกลไกการขับเคลื่อนของคณะกรรมการระดับอำเภอและจังหวัด เพื่อพิจารณามอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ กรณีเกิดข้อจำกัด ปัญหาอุปสรรค และมีความต้องการช่วยเหลือของเกษตรกรที่ไม่สามารถดำเนินการได้ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอสิรินธร มีการจัดนิทรรศการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โดยจัดทำจุดสาธิตการผลิตปุ๋ยหมัก ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสรพงษ์ชายแก้ว นายอำเภอสิรินธร ร่วมสาธิตการผสมปุ๋ยหมัก การประชาสัมพันธ์ร่วมกัน ทั้งสำนักงานเกษตรอำเภอสิรินธร ที่ว่าการอำเภอสิรินธร และภาคีเครือข่าย ร่วมกันประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้การหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร มีการมอบสารเร่งซูเปอร์พอดอหนึ่งให้ตัวแทนแต่ละตำบล ทุกตำบลในอำเภอสิรินธร เพื่อนำไปผลิตปุ๋ยหมัก ส่งเสริมการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ทดแทนการเผา สิบ ให้ชุดปฏิบัติการและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรระดับอำเภอและตำบล จะทำบัญชีรายชื่อและบันทึกประวัติเกษตรกรเจ้าของพื้นที่ที่พบการเผา กรณีไม่พบการเผาในพื้นที่การเกษตร หรือเป็นกรณีอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง ให้บันทึกรายงานเหตุผลข้อเท็จจริง พร้อมภาพถ่ายการปฏิบัติหน้าที่ ส่งแบบบันทึกการตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่เกษตร
หยุดเผา เผา เผา
สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากให้นายอำเภอช่วยรณรงค์ส่งเสริมการเผาในพื้นที่หน่อยค่ะ
ครับก็ เรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีทุกท่านนะครับ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ท่านก็ทราบกันอยู่แล้วว่าภาวะโลกร้อนนะครับ ได้เกิดขึ้นในทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพดำเนินชีวิตประจำวันในทุกๆมิตินะครับ อย่างเช่น ปัจจุบันสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเอง ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเกิดมาจากการที่พี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่มีการกำจัด เศษวัชพืชจากภาคการผลิตอย่างไม่ถูกต้องวิธี คือยังยึดติดกับความเชื่อวิธีการแบบเดิมว่าการที่เราจะเข้าสู่ฤดูการผลิตใหม่นั้นนะครับ จะต้องมีการเผาเศษตอฟางเศษวัชพืช เพื่อที่จะได้ได้ง่ายในการเตรียมพื้นที่นะครับ แต่ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นความเข้าใจที่ คลาดเคลื่อนผิดพลาดนะครับ เพราะเมื่อมีการจุดการเผานะครับ ก็จะทำให้เกิดความร้อนเกิดไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จุลินทรีย์หรือว่าสารอาหารต่างๆเนี่ยก็จะหายไปกับการเผาไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เชิญชวนนะครับรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนนะครับ หยุดเผาในพื้นที่การเกษตรนะครับ แล้วก็ช่วยกันนะครับนำเศษวัชพืช หรือว่าเศษพืชผลจากการเกษตรที่เหลือใช้นะครับนำมาสร้างมูลค่านำมาลดต้นทุนการผลิตนะครับ ให้เป็นไปตามทิศทางแนวทางในการดูแลสิ่งแวดล้อมของอำเภอสิรินธรเราร่วมกันครับ
จังหวัดอุบลราชธานีหยุดเผาหยุดเผาหยุดเผาเราทำได้
หยุดเผาหยุดเผาหยุดเผาเราทำได้
ทำได้
เฮ้